สวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับมาช่วงนี้ว่างพี่น้องนะครับ เลยพาพี่น้องมายังชมวิวทิวทัศน์เอาบรรยากาศนะครับพี่น้อง อยู่ฝั่งน้ำเนาะนะครับนี่เป็นสวนที่ขวัญใจชาวทุ่งได้ลงมือเฮ็ดนะครับ แต่ช่วงหลังๆมากกับบ่ค่อยได้ดูแลเนาะก็เลยปล่อยเขาขึ้นไปตามธรรมชาติซะก่อนเดี๋ยวจะมีการตัดแต่งภายหลัง มีไงว่ากูได้ยินมันนี่มาแปดคลิปแล้วว่าสิตัดแต่งบ่ทันตัดอันยังยังยากอยู่นะครับพี่น้องนะครับช่วงนี้กำลังเร่งหาเงินกำลังเร่งหาทุนนะครับเพื่อมาปรับปรุงสถานที่แห่งนี้ใหม่นะครับพี่น้องนะครับ อ่าพาพี่น้องย่างเลาะจังหน่อยนะครับพี่น้องสวนเก่าๆห่างๆนะมาใส่กันแต่ว่ายังมีการปรับปรุงบำรุงดินอยู่ตลอดเวลาได้พี่น้องเพราะมันป่าถิ่มให้ดินเสื่อมดินส้มเนี่ยนะครับยังมีการบำรุงดินโดยการหาวัสดุคลุมดินมาใส่อยู่ตลอดเนี่ยเช่นพวกฟางเขาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ หน้าแล้งตรงนี้ก็บ่แห้งตรงนี้ก็บ่เหี่ยวนะครับพี่น้องยังเขียวยังงามอยู่เนื่องจากว่าเขาได้เอาวัสดุคลุมดินมาเตรียมไว้ตลอดเนาะนะครับพาพี่น้องย่างเบิ่ง จะน้อยเนาะ นี่นะครับพี่น้อง ว่าจะเป็นพวกละมุดละมิดก็ยังงามอยู่ นะครับผักขา สุวสิใหญ่เป็นจังน้อย นี่นะครับพี่น้องอันนี้ส่วนนี้ขาเหลือง นะครับขาเหลืองที่ได้มาจากประจวบพุ่นนะพี่น้อง มีแต่เงาใหญ่ๆเมื่อนั้นเอาไปลองใส่ต้มปลาเบิ่งโอ้สุดยอดแซ่บ บ่หึ่น บ่เฟือนแห้งแล้วก็กลิ่นหอม นะครับเดี๋ยวคนจะชอบทุ่งจัดมาเพิ่มกลิ่นเพิ่ม ความหอมให้เขาโดยการใส่ผงทานนะครับพี่น้องเตรียมไว้แล้วแต่พอท่านเอามาใส่มือนี่อ่ะกระบนุ่งเสือขาวมาเดี๋ยวดำเนาะ ไปเป็นเฒ่าแก่นั่งหนาร้านเสือเป็นเครื่องเป็นเครื่องอยู่แบบ ลูกค้าที่หากแตกนะครับนี่นะครับมีเจ้ากอยใหญ่ที่ เปลี่ยนจากปลาอย่างนี้คือไก่เคีย ครับ นี่ละมุดนี่กำลังออกดอก ดอกกำลังเต็มอยู่นี่นะครับยังได้รับการดูแลอยู่นะครับเนาะบ่แม่นว่าถึงกับว่าอ่าปล่อยถิ่มปล่อยทุ่มเลยนะครับ นี่นะครับพี่น้องนี่ โอ้ผักติ้วผักติ้วอ่อนพี่น้องติ้วสมจิ้วนะ แกงใส่เห็ดเนาะนะครับ ยอดอ่อนอีหลี อ่ะแต่รู้สึกว่าจะมี ไก่มาพ่วนดินให้นะครับทั้งนี้นะครับ มากอกน้ำนะครับพี่น้องไก่กิน ปงใบไม้ อ่ะพวกกล้วยพวก กล้วยพวก มะพร้าวก็กำลังขึ้นนะครับ ส่วนไฮหน้าก็ดัดแปลงเป็นแปลงหญ้าเรียบร้อยนะครับที่จริงอยากจะเฮ็ดหน้าไว้จักไร่สองไร่จักงานสองงานอยู่นะครับพี่น้อง นะครับ แต่หาก งัวบ่มีหญ้ากินก็เลยต้องต้องปลูกหญ้าให้เบิดซะนี่นะครับพี่น้อง หญ้าหวานอิสราเอลกำลังงามนะครับ มีการเอาหุ่นให้แล้วก็มีการปลูกซับปลูกเสริม นะครับ เพราะว่างัวตั้งหลายตัวเดี๋ยวมันมันสิบ่พอกิน นะครับก็ต้องมีการปลูกเสริมพวนส้นทะพุ่นก็เป็นกล้วยเนาะนะครับ เดี๋ยวจะมีการขยับขยายออกนะครับนอกกล้วย นะครับนอกจากข้าวกินหมากแล้วต้นมันยังมาสามารถเป็นอาหารไก่อาหารงัวได้นะครับพี่น้อง อ่ะนี่ยายแก้ว ไหนมาปลูกสามเขาเอิ้นว่าปลูกสามก็คือปลูกเสริมเข้าไปอีกนะครับพี่น้องเนี่ย ปลูกเสริมกับก่อเก่าที่มียายแก้วตัดไปสามเที่ยวเลยพี่น้องเนี่ยนะครับ ตัดไปให้งัวกินแล้วไปปรากฏว่ามันจะห่างกันหน่อยเนื่องจากว่าที่ปลูก ปีกายนี่ ปลูกแล้วแล้วฝนตกแดดขัวนะครับ ก็ตายไปบางส่วนก็เลยมีการเอามาเสริมใหม่นะครับเอามาเสริมใหม่เนี่ย นะครับแล้วพาพี่น้องไปเบิ่งท่อนพันธุ์ ท่อนพันธุ์ของหญ้านะครับ หญ้าหวานอิสราเอล ปลูกให้งัวกินเนาะ ใช่ละท่อนพันธุ์ อันนี้เป็น น้ำสำหรับไว้สหด เดี๋ยวพนักจะเอาปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์น้ำมาละลายใส่นี่นะครับแล้วก็จะฉีดพ่นนะครับ จะเฮ็ดให้หญ้าเฮางามเร็วขึ้น เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งท่อนพันธุ์หญ้า <coughs> นี่ก็เป็นอาหารงัวไหนกันเนี่ยผักกระถิน ผักกระถินนะครับพวกเลี้ยงแบะมากๆนี่ นะครับท่อนพันธุ์หญ้าหวานเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ท่อนพันธุ์หญ้าหวานเนี่ยยอดปูรูปิลิตนี่ ฝังลงดินนี่ก็คือเกิดเลย นะครับพร้อมที่จะเกิดนะ นะครับเป็นท่อนพันธุ์ที่สร้างมา จากฟาร์มที่เขาเจ้า เพาะหญ้าหวานขายโดยเฉพาะนะครับ รู้สึกว่าตาอุดมสมบูรณ์ดี เราจะเร่งมือปลูกนะครับให้แล้วเนาะ ปลูกเสริมกับซุ้มมันบ่งามแหละนะครับ เป็นแปลงหญ้าสำหรับเลี้ยงงัวนะครับ ส่วนเท่านั้นก็เป็นสวนของเรา อ่ะอาจจะเอียง งงเงี้ยงงเงี้ย ลืมขาตั้งกล้องพี่น้อง โจมขาใหญ่นี่มาเลย อ่ะนะครับจะทำการปลูกเสริมไปเลยเนาะ <coughs> ปลูกไปน้ำเอาหุ่นไปน้ำ คันไปปลูกซับลงไปโดยบ่ถอนหญ้าเก่าออกหรือบ่ถอนหญ้าธรรมชาติออกนี้เขาสิบ่อยากเกิด เนื่องจากว่าถือหญ้าเก่าหงำ ก็เลยต้องมีการถอนหญ้าเก่าออกแล้วก็ปลูก ถ้าฝนบ่ตกก็คงจะต้องสูบน้ำไว้ใส่น่ะใส่ยางว่างแล้ว เครื่อง ลงศึกษาของสูบเนาะ สูบก็คงสิบ่ยากขึ้นหน้าแล้งเพราะว่าน้ำมันขึ้นมาเลิกแล้วเออน้ำมันขึ้นมาตื้นแล้ว อาชีพเกษตรพี่น้องว่ายากบ่ คันมองว่ามันยากก็ยากอยู่เด้อเนาะพี่น้องเนาะ คันมองว่าง่ายก็ง่ายอยู่เด้นะครับ ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ประกอบอาชีพ คันเฮาพอใจกับอาชีพนี้เฮาก็ว่ามันง่าย ความยากความมันนี่ก็ถือว่าเป็นของท้าทาย มาเถอะนะครับ คันเฮาบ่มักเลยมันง่ายก็กลายเป็นยากเด้ ที่จำโบราณเพิ่นว่า ใจประสงค์สร้างกลางดงก็ว่าธง คันมาใจขี้คร้านกลางบ้านก็ว่าดง <laughs> หมายความว่าจั่งใดเนี่ยคันเฮาพอใจในสิ่งที่เฮ็ดแล้วไม่ว่าอุปสรรคหลายๆขัดขวางเฮาก็บ่ถือว่าเป็นปัญหาเนี่ย เฮาสามารถลุยได้เฮ็ดได้นะครับ แต่ถ้าหากใจคร้านแล้วแม่นเอามาป้อนใส่ตีนใส่มือก็บ่อยากจับอยากบายบ่อยากเฮ็ดอยากสร้างบ่นี่ นะครับโบราณเพิ่นสิว่าจั่งซี้เนาะ อ่ะตอนแรกแกงบ่พี่น้อง นี่น้ำเฮา บ่ต้องยากบัดนี้นะครับ ที่ทอดพันธุ์ของหญ้า เดี๋ยว ยายแก้วกับคนงานเขาคงจะ พากันปลูกให้แล้วเนาะ อ่ะอันนี้ก็แม่น ส่วนนี้ตัดให้งัวกินแล้วมันขึ้นไหม เดี๋ยวให้มันขึ้นครับก่อนจะตัดให้มันกินอีก นะครับอ้อยค่อยอ้อยค่อยนั่นอยู่เรื่อยนะครับ ใส่ปุ๋ยใส่หยังอ้อยเอา อันนี้ก็ผักอีตูเฮา อันนี้หญ้าคน ส่วนนั้นหญ้างัว งัวกินเอิ้นหญ้างัวควายกินเอิ้นหญ้าคนกินเอิ้นผักเอามา พี่น้องหมักเงาะ อีกจักหน่อยคงจะได้กิน อ่ะหมักฮงดกดีบ่พี่น้องตำ อ่ะน้ำเต็มซ้ายแล้วบัดบ่ต้องย่าน เอาคลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้องนะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆจะพอกันไว้ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้เก่าด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับ